นี้นะคะพี่นามิก็ไม่ได้ stream เกมเมื่อไหร่นะคะแต่วันนี้เรามาจะจะมารีวิวของดังก็คือ Powerpuff Crybaby นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะอ่ะ นี่นะคะทุกคนและนี่ก็คือ Crybaby ของเรานะคะก็จะมีหลายตัวมาก นี่ มีตัวนี้นะคะ
โชว์ให้ดูเลยลูก
อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะที่นะคะ
ดูไปลูกไม่
ก่อนที่เราจะไปรีวิว
ดูไปดูไป
ดูเนี่ยเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับน้องก่อนนะอ่า เออคือ เดี๋ยววันนี้ท้ายคลิปอ่ะ เดี๋ยววันนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะว่าสองตัวนี้นะคะคือ กระต่ายตัวสองตัวนี้คือของใคร นะคะใครทายถูก
ขอ อนุญาตแทรก
นามิ
เนี่ยจะ
มานี่
เก่งมาก
ถึงพูดต้องขออนุญาต
มันไม่เห็น
ไม่เอาไม่เอา
แทรก
อ่าตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เลยน้องสีส้มนะคะชื่อบอซัมค่ะ
ลงมา อันนี้
ส่วนตัวกระต่ายเนี่ยเป็นที่ชอบของทุกคนเลยนะคะชื่อบันนี่บอซัมนะคะ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ สองตัวนี้พี่ไม่รู้ชื่อนางแต่ว่าสองตัวนี้พี่รู้จักชื่อนะคะซึ่งบอซัมกับบันนี่บอซัมเนี่ยก็คือคนเดียวกัน
นามิรีวิวให้หมดดิ
นะคะแล้วส่วนก็จะมี
มานี่นี่มานี่
คุณลุงนายกด้วยนะคะ
มานี่
มันมองไม่เห็นเลย
เป็นตัวเดียวที่เป็นผู้ชายนะคะทุกคนและมีท็อปปิ้งก็
มาฟังไหม
โอ้ต้องการจะเห็น
คือ เป็นสายอันนี้นะทุกคนคือตอนแรกเรากะว่าจะซื้อยกเซตนะแต่ถ้าซื้อยกเซตเห็นอะมันจะแพงเกินไปไงก็เลยไม่ซื้อ นะ เดี๋ยวให้ตัวเขียวมัน อยู่ตรงไหนดีอะทุกคนอะอยู่ใกล้บอซัมก็แล้วกัน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราขอเฉลยไว้ก่อนเลยนะคะอ่ะให้เวลาอีกคิดอีกสิบวินาทีนะคะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เฉลยค่ะทุกคน กระต่ายสีชมพูเนี่ยเป็นของบอซัมนะคะ
นั่งเฉย
ส่วนกระต่ายสีเขียวเป็นของน้องคนนี้นะคะ ที่น้องร้องไห้ไม่รู้เพราะว่ามีใครเอาอะไรไปโดนหัวนางจนหัวแตกหรือเปล่านะคะ โอ้โหคุณลุงนายก ร้องไห้ด้วยอ่ะ อ่าคือท็อปปิ้งก็จะมีแค่นี้เองนะคะแต่จะมีอยู่สามตัวที่มี ฐานตั้งนะคะ
ๆเบาๆ
อ่ะละค่ะทุกคนแต่ว่าไอ้บันนี่บอสซัมกับอันเนี้ยของพี่นินิวนะ ส่วนอันเนี้ยของพี่ส่วนสองเนี้ยของพี่ จะไม่ได้วางใกล้กันเลยอ่ะคือจะมีอยู่นี่นะคะ สามตัวที่เป็นที่มีตัว ตั้งนะคะอ่ะตัวแรก นี่จ้ามีเห็นไหมมีฐานตั้งด้วย ตัวที่สอง นี่ค่ะ ส่วนตัวที่สามนะคะก็คือบอสซัมนะทุกคนมันสวยอะค่ะตั้งรูป อันนี้ เอาล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ ไม่เป็นไรค่ะ
มาสร้างเสียงได้แล้วนะพอละ เล่นดี
แท้ ลาบูบูนะคะทุกคน จริงๆอ่ะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เราเคยลงรีวิวลาบูบูไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าอันนั้นเป็นไม่ใช่ลาบูบูของปลอมนะทุกคนเป็นลาบูบูของแท้นะแต่ว่าจากป๊อปแลนด์นะอันนี้เป็นป๊อปหมานะทุกคน ป๊อปหมานะส่วนอันที่เราเคยรีวิวไปอันนั้นก็
ๆไม่ต้องต้องเฉย
ของพี่นินิวนะเป็นป๊อปแลนด์นะทุกคนส่วนอันนี้ของแม่เรานะ <laughs> คือแบบ อันนี้คือซื้อวันเดียวกันเลยนะอ่าคือให้ทายมาว่าเราไปซื้อมาจากที่ไหน
ๆไม่ต้อง
ร้านกาแฟใกล้โรงเรียนทุกคนคือก่อนจะไปถึงโรงเรียนสักประมาณไม่กี่กิโลอ่ะทุกคนมันจะมีร้านกาแฟที่ชั้นบนน่ะมีโมเดลอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน มันจะมีโมเดลทั้งโมเดลมอลลี่ลาบูบูเป็ดบึ้งนะทุกคนอ่ะ
ไม่ไม่ต้องไปรีวิวเยอะ พอละ
นี่ โอเค โอเคนะคะทุกคน
จบการรีวิว
นี่ก็คือเป็นทั้งหมดของลา ลาบูบูมาการองแล้วก็เป็น เป็นอันนี้ด้วยนะของ Powerpuff ใครอยากได้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะอย่ากดไลค์กด subscribe แค่เรื่องเกมนะคะถ้ามัน อะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามหน่อยนะ สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ใครอยากได้ figure แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผู้ ติดตามเยอะขึ้นนะคะเดี๋ยวจะส่งพิกัดไปให้นะบ๊ายบาย